ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนพระดียังมีอยู่ที่วัดหุบบอนวนารามศรีราชาชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้สามอิ่มร่วมงานกฐินอิ่มหนึ่ง
เอี่ยมบุญ
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลภหลงไปไม่
อิ่มสองอิ่มใจ ปีนี้กฐินสามัคคีที่วัดหุบบอนอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมีผู้มาร่วมบุญมากมายได้เงินเข้าวัดประมาณสองล้านบาทตัวเงินเป็นเรื่องเล็กแต่เรื่องใหญ่คือพุทธศาสนิกชนคนหุบบอนทั้งใกล้และคนแดนไกลต่างศรัทธาในตัวเจ้าอาวาสอาจารย์บุญโปรดท่านนี้เพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่นี่ได้พัฒนาวัดให้เจริญจนผิดหูผิดตา
หลวงปู่บุกเบิกสถานที่แห่งนี้ปัจจุบันพระอาจารย์มาสานต่อปณิธานของหลวงปู่ให้สมหวังในฝันหลวงปู่ได้ทำมา
สร้างนู่นเติมนี่เรียกศรัทธาจากผู้คนให้มาวัดตลอดเวลาจากวัดที่ไม่มีคนเหลียวแลวันนี้ทั้งวันหยุดวันธรรมดาจะมีแต่คนมาวัดกันทุกวัยที่สำคัญคือวัดกลายเป็นแหล่งเช็คอินของคนหนุ่มคนสาว
กฐินปีนี้วัตถุประสงค์รวบรวมจตุปัจจัยบูรณะอุโบสถอายุ สี่สิบกว่าปี หลังคารั่วทรุดโทรมเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ผสานกับความเชื่อของคนไทยเข้ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่น
วัดหุบบอนของเราวันนี้เป็นวัดอินเตอร์ไปแล้ว มีทางเดินให้คนญี่ปุ่นด้วย วันนี้คนญี่ปุ่นก็มา วัดหุบบอนเอ้า
จูงใจให้คนเข้าวัดทำบุญและอยากช่วยเหลือวัด
หวังว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมเนี่ย
โอ้คงไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ขอให้ได้ชุมชนเรามีความสุขกับการที่เป็นผู้ให้ค่ะ
สรุปว่าชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและศาสนาจะต้อง นะ พี่น้องมางานนี้
อิ่มปาก
สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าวัดดีพระดีศรัทธามีอยู่ที่นี่ขอรับ
สามอิ่มที่พี่น้องได้รับไปจากวัดหุบบอนดีไหมครับ
มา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  มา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 เรามาทำบุญเป็นหน้าทอดกฐินอย่าให้มันสิ้นอย่าให้มันสูญสืบสานและเพิ่มพูนเรื่องทำบุญนั้นเป็นของดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าทุกวัดทุกหมู่บ้านตำบลได้พระดีเยี่ยงนี้พุทธศาสนาจะมิมีวันเสื่อมสลายลงง่ายๆนะ <laughs> จะบอกให้วัดหุบบอนวนารามศรีราชาชลบุรีบ้านเรา
สืบสานและเพิ่มพูนเรื่องทำบุญนั้นเป็นของดี